ความพยายามที่จะเพิ่มเตียงหรือว่าเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้เสพให้เข้าไปได้รับการบำบัดนะครับแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ใช่ว่าผู้เสพยาทุกคน
ครับ
จะกลายเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีแดงก็คือมีอาการคลุ้มคลั่งทันที
ครับ
พวกเขาเหล่านี้เริ่มจากการเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวก่อนนะครับซึ่งผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนี่ยถ้าสามารถเข้ารับการบำบัดได้ทันเนี่ยก็จะไม่ขยับขึ้นไปเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีแดงการเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวสามารถที่จะรับการรักษาบำบัดได้อยู่ในชุมชนครับเพราะว่าเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกไม่ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือจะทำยังไงให้ผู้เสพที่ยังไม่ได้มีอาการขยับรุนแรงขึ้นได้รับการรักษาต่อเนื่องไม่กลับไปเสพซ้ำอันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากกว่าและถ้าเกิดว่าเราบอกว่าหลังจากนี้เราจะให้ชุมชนเป็นสถานที่ในการบำบัดยาเสพติดหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะทำได้จริงไหมชุมชนจะมีความสามารถมีศักยภาพทำแบบนั้นได้จริงๆหรือเปล่านะครับแต่ไม่ว่าเราจะสงสัยแบบไรก็แล้วแต่ในที่สุดแล้วสิ่งนี้ได้กลายเป็นนโยบายในการแก้ปัญหายาเสพติดของรัฐบาลเศรษฐาไปแล้วครับหรือที่เรียกว่า1ตำบล1ชุมชน CBTX ซึ่ง จะเอาชุมชนเนี่ยครับเป็นฐานในการบำบัดยาเสพติดทั้งบำบัดและก็ทั้งปราบปรามไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันคุณรุ่งโรจน์ที่คุณรุ่งโรจน์เล่าไปก่อนหน้านี้ว่าตอนนี้ก็มีการประกาศว่าตอนนี้รัฐบาลให้ความสำคัญแก้ปัญหายาเสพติดบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยครับก็มีการไปดูว่าพื้นที่ไหนในประเทศไทยที่มันมีกราฟคดียาเสพติดพุ่งสูงหรือว่ามีผู้เสพพุ่งสูงเป็นพื้นที่ที่มีความรุนแรงก็ปรากฏว่ามีอยู่จำนวนถึง25
ครับ
จังหวัดเลยครับ25 จังหวัดส่วนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภาคอีสานตอนบนแล้วก็อยู่ในส่วนของภาคเหนือครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเราจะทำให้25
ครับ
จังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดนำร่องเป็นจังหวัดเร่งด่วนก่อน
ครับ
แล้วก็มีการขีดเส้นด้วยนะครับว่านับตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเป็นต้นไปหลังจากนี้ไป90 วันเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเป็นควิกวินจะต้องเคลียร์ปัญหายาเสพติดให้ได้เป็นรูปธรรมมากที่สุดซึ่งกลไกที่จะใช้ในการแก้ปัญหายาเสพติดใน 25 จังหวัดนี้ก็คือชุมชน
ครับ
CBTX ครับก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมลงไปดูที่จังหวัดนครปฐมครับว่าถ้าถูกชี้เป้าว่าเป็นจังหวัดสีแดงมีปัญหายาเสพติดรุนแรงพวกเขาจะมีการแก้ปัญหากันอย่างไรได้บ้างผมไปดูที่ชุมชนหนึ่งครับก็คือชุมชนลาดสแก อยู่ที่ตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนครับชุมชนแห่งนี้นะครับปปส.ก็บอกว่าที่นี่เป็นพื้นที่สีแดงพบคดีค้ายาเสพติดมากกว่าพื้นที่อื่นที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าพื้นที่ชุมชนนี้นะครับมันเป็นทางผ่านเป็นทางลัดของขบวนค้ายาจะใช้ทางลัดผ่านชุมชนนี้ไปออกได้หลายอำเภอในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ลัดไปออกขึ้นไปที่อยุธยาขึ้นไปปทุมธานีก็สามารถลัดไปได้โดยที่ไม่ต้องออกถนนใหญ่ให้เจอด่านตรวจสกัดครับเมื่อชุมชนนี้เป็นทางผ่านของยาก็เลยกลายเป็นที่พักยาไปด้วยครับก็เลยทำให้กลายเป็นจุดที่เกิดการระบาดของยาได้ง่ายชุมชนนี้มีประชากรราวๆ600 คนนะครับมีการปูพรมสแกนตรวจปัสสาวะทุกครัวเรือนพบว่ามี4คนที่เป็น ผู้พบผลบวกเป็นผู้เสพยาเสพติด ผมนอกจากจะไปคุยกับผู้นำชุมชนว่าความท้าทายในการเป็นชุมชนบำบัดยา มีความข้อยากข้อง่ายอย่างไรแล้ว ก็ได้ไปทดสอบดูนะครับว่าถ้าผมเป็นคนในชุมชนและเข้าไปตรวจปัสสาวะ แล้วพบผลบวกจะต้องเข้ารับการบำบัดอย่างไร ไปทดสอบว่าชุมชนจะมีความสามารถในการทำเรื่องนี้ได้จริงจังหรือไม่ลองไปดูกันครับว่าผมเจอกับอะไรบ้าง และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านลาดสแกหมู่ 8 อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ที่เห็นคือชาวบ้านกำลังนั่งประชุมกันอยู่นะครับ ที่นี่เป็นชุมชน CBTX ก่อนจะมีแนวคิดให้บำบัดในชุมชนนะครับ ผู้เสพนี่เขามีที่ทางอยู่กันตรงไหน แล้วพอเราบอกว่าอย่าไปใช้หรือเอามาบำบัดเนี่ยเขาเต็มใจเหรอครับ
เทียบพื้นฐานก่อนหมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้าน เกี่ยวกับประมงเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาคนที่ใช้ยาเนี่ยก็คือใช้แรงงานเขาเต็มใจครับเพราะว่าคนพวกนี้ ก่อนที่เราจะมีการตรวจฉี่ปัสสาวะคือปกครองก็ดีเจ้าที่ปราบปรามก็ดีตำรวจก็ดีคือรู้หมดแล้วคือคนพวกนี้คืนหนึ่งบางคนได้เงินเป็นพันแต่ตอนหลังพอเข้าการบำบัด CPX เนี่ยที่มาพูดคุยกันเนี่ยจะมานั่งคุยกันว่าเต็มใจเลิกจะได้เลิกด้วยเรื่องอะไรบางคนก็จะบอกด้วย จะเลิกให้เพราะลูกเราก็จะเอาลูกเนี่ย มาคุยว่าพ่อ เลิกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยณวันนั้นทำไมเราต้องตรวจทั้งหมู่บ้าน ถ้าเราไปตรวจเขาเนี่ยก็กลายเป็นเราเนี่ยเฉพาะเจาะจง เอาเขาเลยเอาผิดเขาแต่เราก็คือต้องทำให้มัน เหมือนกันทุกคนทั้งหมู่บ้านโดยที่ว่าไม่เลือกที่รักมักที่ชังครับ
แล้วที่ผ่านมาบำบัด4รายเนี่ยครับคือตอนนี้เลิกหมดแล้ว
หยุดขาดเลยเราตรวจอยู่เรื่อยๆ2รายแต่อีก2รายเนี่ยตรวจเจอเป็นครั้งคราว คือจางมั่งเข้มมั่งพอตรวจเจอเนี่ยพอจะตรวจปุ๊บเนี่ยเขาจะยอมรับเลยว่าวันนี้ไม่ต้องตรวจนะ เขาใช้มา อ้าวพี่หมอก็จะบอกว่าไม่เป็นไรตั้งใจใหม่คือคนในชุมชนจะไม่ได้มองเขาเป็นศัตรูหรือไม่ได้มองเขาเป็นผู้ร้าย แต่มองเขาเป็นมิตรมองว่าเขาเป็นพี่เป็นน้องคนในชุมชน
อยากจะให้ทดสอบอะครับถ้าสมมติว่าผมเป็นคนในชุมชนเป็นผู้เสพวิธีการตรวจเนี่ยมันต้องมีใครอยู่ยังไงอะไรยังไงบ้างอะผู้ใหญ่ไปเลยก็ได้ครับ
อ่ะได้
สมมุติว่าผมเป็น1 ใน 4ของคนในชุมชนที่นี่นะครับแล้วก็อาจจะต้องเข้ารับการตรวจเพิ่มว่าหรือติดตามเพิ่มว่ายังใช้ยาเสพติดอยู่ไหมก็จะต้องเข้ารับการตรวจปัสสาวะนะครับโดยการตรวจเนี่ยก็คือพี่อสม.จะเป็นคนตรวจให้ รับอันนี้จากพี่ใช่ไหมฮะพอรับเสร็จปุ๊บ
ค่ะ ไปฉี่
ไปฉี่ <laughs> แล้วต้องมีใครตามผมไปด้วยใช่ไหม แล้วคือทำไมต้องตามไปเยอะขนาดนี้ครับ
จะได้รู้ความมั่นใจว่า
เขาฉี่จริงๆแล้วอย่างนี้คือผมก็ต้องห้ามปิดประตู จริงๆครับต้องห้ามปิดใช่ไหม โอเคครับอันนี้เอา <laughs> ก็ต้องเปิดแง้มๆไม่ไง
ยืนดูด้วยนะครับ พี่หันหลังให้ผมครับ
ต้องงี้เลยใช่ไหมครับ
หันหลังให้ผมหันหลังให้ผมครับ
ฉี่ไม่ออก คือต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไปใส่อะไร
ถ้าตามขั้นตอนคือผมต้องถือไปเอง
ใช่ครับไม่มีใครใส่อะไรลงไปใน
อ๋อ
ที่หรอก
ยืนดูกันฉี่ตลอด
เป็นไกด์ไลน์ที่เขากำหนดมาเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอผู้ป่วยที่เขาเข้ามาคัดกรองเขาได้ปัสสาวะมาแล้วเนี่ยคือเราต้องมีคนอยู่กันครบ
ใช่ค่ะ
ทั้ง
เราจะอยู่กันครบในส่วนของฝ่ายปกครองนะคะ ส่วนพี่เป็นผู้ช่วยนะคะส่วนอันนี้เป็นคุณตำรวจนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นอสม แล้วก็เป็นอสค่ะ ที่จะมาบูรณาการทำงานร่วมกันค่ะ
ครับ <laughs>
อันนี้นะคะ ของคุณวชิรวิทย์นะคะ
อ่าฮะครับ
ขึ้น2ขีดนะคะทดสอบดูร่วมกันค่ะ
ก็แปลว่าไม่ได้มีสารเสพติดอะไรถ้าสมมุติว่ามันขึ้นขีดเดียวเนี่ยแปลว่า
ใช่ค่ะ
ใช้สารเสพติดใช่ไหมฮะตรงนี้จะยังไงต่อครับ
คนที่ขึ้นขีดเดียวนะคะ จะไม่ถูกดำเนินคดีนะคะ แต่ว่าเราจะส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ครับ อันนี้คือแน่ใจว่าไม่ได้โดนคดีเสพค้าอะไรยังไม่ถึงจุดนั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ครับ
ครับครับ
เราเป็นผู้ป่วยในโครงการเราก็จะทำการบำบัดรักษาในชุมชนเราครับ
ครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่อง จะดำเนินคดีครับ
อ่า แต่ถ้าเราเป็นผู้เสพในชุมชนเราก็จะถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับคำถามก็คือว่าขั้นตอนการบำบัดผู้เสพในชุมชนที่เป็นผู้ป่วยจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับบทบาทส่วนนี้น่าจะเป็นบทบาทของทางภาคเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับพอมาถึงมือ พี่พยาบาลเนี่ยต้องดำเนินการยังไงต่อฮะ
สิ่งแรกที่เราประเมินก็คือประเมินในเรื่องของพฤติกรรมความรุนแรงนะคะ ว่ามีอันตรายต่อตัวเองต่อคนอื่นต่อข้าวของหรือไม่ ถ้าไม่มีสิ่งนี้เราก็จะพิจารณาประเมินในส่วนของระดับการใช้สารเสพติดที่เราเรียกว่าประเมิน V2 อย่างส่วนใหญ่คนไข้ที่บำบัดที่เราเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะเป็นผู้เสพเป็นหลัก
ครับ
แต่ในระดับผู้ติดเนี่ยก็คือเหมือนหยุดไม่ได้เลย เมื่อรู้สึกอยากต้องทำทันทีหรือไม่สามารถเสี้ยนยาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นระดับผู้ติด ซึ่งอันเนี้ยทั้งผู้เสพและผู้ติดเนี่ยค่ะพิจารณารายกรณีที่มีความจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ในผู้เสพบางรายที่เราสามารถดูแลร่วมกันได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะบำบัดในชุมชนค่ะ แต่ต้องไปพบแพทย์ในเรื่องของการตรวจร่างกายตรวจอื่นๆร่วมด้วยเพื่อให้เขาปลอดภัยจากยาเสพติดค่ะ
ครับถ้าเป็นชีวิตจริงเขาตอบเขาจะกล้าตอบตรงไปตรงมาไหมครับ
ตอบ
เขาจะต้องคิดไหมว่าแบบหรือว่าเขาจะตอบเลย
ก็ เราก็ค่อยๆชวนถามไปเรื่อยๆค่ะเราจะไม่ได้แบบจี้ถามเพื่อให้ได้คำตอบเราค่อยๆถามไปเช่นเรื่องกฎหมายเราก็จะไม่ถามมีปัญหาเรื่องกฎหมายไหมเราถามว่าเอ๊ะเคยมีปัญหาเรื่องโดนจับอย่างส่วนใหญ่คนไข้ที่บำบัดที่เราเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะเป็นผู้เสพเป็นหลัก
อ๋อ อ๋อ
ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการเทสในเรื่องของกล้ามเนื้อมือแล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อสายตาการใช้ทักษะของร่างกายนะคะ
ครับ
แต่ว่าจุดมุ่งหวังค่ะเราไม่ได้มุ่งหวังว่าให้เขาทำได้หรือทำไม่ได้
ถ้าจำลองตอนนี้ก็คือว่าผมเป็นผู้บำบัดเนาะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือเหมือนเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาต้องลองคีบเป็นคนเดียวก่อน ลองก่อนใช่ไหมฮะผู้เสพเขาก็จะลองคีบดูใช่ไหม
แล้วก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาไปใส่อันนู้นเลยครับ
ค่ะ
มันเริ่มไม่ได้แล้วเห็นไหมอันนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ซึ่งพอเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เขารู้สึก
อย่างเงี้ยครับ
ครับ โอ้แต่ว่าจะเห็นว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยว
ค่ะ ใช่ค่ะเอามือรองก็ได้ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อได้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ค่ะให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องประคับประคองสิ่งนี้ให้สำเร็จไปด้วยกันนะคะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคไม่สำคัญแล้วมีนิ่งอันนี้ต่างหากที่เขาอยากให้เขาจำไว้ในใจว่าเขาเป็นคนสำคัญ
ครับ ครับ ชุมชน CBTX จะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับก็ขึ้นอยู่กับความ active ของผู้นำชุมชนหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับความยากของการเป็นชุมชนบำบัดยาเสพติดน่าจะอยู่ที่การทำงานร่วมกันของหน่วยงานในท้องถิ่นซึ่งต่างสังกัดครับซึ่งเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็จะต้องส่งพยาบาลจิตเวชเข้ามาช่วยบำบัดผู้ป่วยแล้วก็ให้ความรู้คนในชุมชนด้วยนอกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับสถานีตำรวจภูธรก็ต้องส่งตำรวจมาทำงานสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปและที่ขาดไม่ได้ก็คือหน่วยงานท้องถิ่นฝ่ายปกครองอำเภอที่ต้องได้รับการสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันซึ่งในพื้นที่นะคุณรุ่งโรจน์ในส่วนนี้ตอนแรกเนี่ยผู้นำชุมชนก็ยอมรับว่าเป็นไปได้ยากมาก
ครับ
ในช่วงแรกของการเข้าร่วมโครงการก็มีปัญหากันว่าจะทำงานร่วมกันยังไงเพราะแต่ละคนเนี่ยก็มาจากต่างสังกัด
ครับ
พอมาจากต่างสังกัดมารวมกันไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพใครต้องทำอะไรอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความยากที่มันอาจจะทำให้นโยบายเนี้ยขยายผลต่อไปได้ไม่ง่ายนักนะครับนะครับปลัดอำเภอบางเลนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทดลองที่ชุมชนบ้านลาดสแกก่อนถือว่าเป็นชุมชนที่มีความพร้อมเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ครับ ครับ
มีความ active แล้วก็จริงจังเพราะว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่จริงจังก็จะทำเหมือนกับว่าให้มันจบๆไปตามนโยบายนะครับแต่ว่าชุมชนเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งอสม.คนในชุมชนเนี่ยให้ความร่วมมือก็เลยนำชุมชนเนี้ยมาเป็นเหมือน
ครับ
sandbox เพื่อที่จะลองผิดลองถูก
ครับ
แล้วก็ทางด้านของปลัดอำเภอก็บอกกับเราด้วยนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการขยายผลด้วยจะไม่ทำแค่ชุมชนนี้หมู่บ้านนี้หมู่บ้านเดียวแต่กำลังที่จะขยายไปในหมู่บ้านรอบข้างเพราะว่าถ้าหมู่บ้านรอบข้างยังมียาเสพติดอยู่
ครับ
หมู่บ้านที่ทำ CBTX ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยนะครับลองไปฟังนะครับว่าปลัดอำเภอบางเลนพูดถึงความยากของเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ความยาก อันดับแรกเลยคือที่ใหม่ๆเนี่ยเขาเรื่องของความร่วมมือ ความร่วมมือของ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการเองด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีหลายๆส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นตำรวจปกครองสาธารณสุขโรงพยาบาล มันเป็นหลายหน่วยที่เข้ามาซึ่งการบังคับบัญชาการทำงานเนี่ยมันแยกกันอันเนี้ยถ้าเกิด รวมกันแรกๆอาจจะรวมกันยากนั่นแหละอีกอันนึงก็คือเรื่องของ ผู้นำเนี่ยสำคัญนะครับถ้าเกิดผู้นำไม่มีความเข้มแข็งไม่จริงจังกับ งานแบบนี้นะครับทำปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันก็จะเลิกไป
ถ้าถามว่าอะไรคือตัวชี้วัดของนโยบายชุมชน CBTX นะครับก็อาจจะบอกได้ว่าถ้าชุมชนไหนที่ทำโครงการชุมชน CBTX แล้วเนี่ยจะต้องอย่างน้อยที่สุดคือไม่มีผู้เสพเพิ่มแล้วก็นำผู้เสพเข้ารับการบำบัดจนหมดไปนะครับอันนี้คือตัวชี้วัดแต่จะทำได้หรือไม่ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักปี 2 ปีครับถามต่อไปว่าตอนนี้ประเทศไทยมีชุมชน CBTX กี่ชุมชนแล้วนะครับนี่คือตัวเลขข้อมูลนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2566 มาจนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2567 เราจะพบว่ามีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ CBTX แล้วจำนวน 2,300 กว่าชุมชนครับซึ่งจริงๆเป้าหมายจะมีชุมชนที่จะต้องทำ1ตำบล 1 ชุมชน CBTX เนี่ยครอบคลุมทั้งหมด 7,000 กับอีก 255 ตำบลก็ถือว่ายังเหลืออีกประมาณ 5,000 ชุมชนที่จะต้องขยายผลไปต่อครับตอนนี้มีจำนวนผู้ป่วยที่เข้าร่วมการบำบัดในชุมชน CBTX แล้วนะครับรวมๆแล้วประมาณ 23,743 คน ท็อป 5 จังหวัดที่มีผู้ป่วยเข้ารับการบำบัดมากที่สุดก็คือร้อยเอ็ดสงขลานครสวรรค์นครราชสีมาแล้วก็ขอนแก่นครับผมก็เห็นว่าหลังจากที่ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยแต่รอบนี้มันมีความต่างจากครั้งอื่นในการแก้ปัญหายาเสพติดเพราะว่าบทบาทนำดูเหมือนจะไปอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ อ่า ครับ
ในเรื่องนี้ครับคุณสมศักดิ์ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีก็มองแบบนั้นเหมือนกันที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเราเอาแนวคิดในเรื่องของผู้เสพคือผู้ป่วยมาใช้นะครับหลังจากนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เพื่อที่จะตอบสนองนโยบายยาเสพติดในระยะยาวด้วยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะมีการถ่ายโอนภารกิจบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดของกรมการแพทย์ไปอยู่กับกรมสุขภาพจิตครับโดยหลังจากนี้กรมสุขภาพจิตก็จะเป็นหน่วยงานหลักที่จะทำงานด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดซึ่งจะต้องวางบุคลากรไว้รองรับภาระงานด้วยแล้วก็จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมด้วยคุณสมศักดิ์ก็บอกด้วยนะครับว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็สั่งให้ตรวจปัสสาวะในชุมชนในหมู่บ้านในกรอบ 25 จังหวัดยาเสพติดที่ระบาดรุนแรงหากพบผลบวกให้คัดกรองโดยกระทรวงสาธารณสุขก็จะแยกผู้ป่วยเป็นระดับอาการต่างๆนะครับทั้งสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวแล้วก็ส่งผู้ป่วยไปตามสถานที่ต่างๆที่เตรียมไว้คุณสมศักดิ์ย้ำด้วยนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขต้องไปช่วยชุมชน CBTX เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเป็นเลขาครับในอำเภอเป็นประธานทั้งกระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงสาธารณสุขจะต้องทำงานช่วยกันถ้าต่างคนต่างทำก็จะทำไม่จบส่วนที่เหนือหนักไปกว่าชุมชนก็อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับทหารและก็ตำรวจครับ
ไปทำสกู๊ปเรื่อง CBTX อะครับก็เห็นเขาตรวจปัสสาวะกันแล้วก็ แต่เขาบอกว่าเขารวมตัวกันยากมากเลยครับเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ย
ก็เจ้าภาพก็เป็นอยู่แล้ว ทีนี้ถามอันนี้ดีมากเลยผมก็พยายามประกาศให้รู้ด้วยว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องไปช่วยนะครับ CBTX อ่ะกระทรวงสาธารณสุขเป็นเลขาท่านนายอำเภอเป็นประธาน อันนี้ก็ต้องรู้ว่าเป็นของมหาดไทยสาธารณสุขต้องช่วยอย่างแข็งขันตามเชื่อฟังประธานถ้าไปต่างคนต่างทำแล้วไม่จบแล้วนะครับ
ทีนี้เรามองต่อนะครับว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ทำงานไปนะครับในเรื่องของการบำบัดผู้ป่วยเนี่ยก็กวาดเอา ที่ตรวจปัสสาวะที่พบผลบวกก็เข้ารับการบำบัดไปแต่อีกขาหนึ่งที่จะต้องทำด้วยเหมือนกันก็คือการปราบปรามในส่วนนี้เนี่ยภาระงานก็คือจะอยู่กับเจ้าที่ตำรวจครับโดยปกติแล้วเนี่ยในสภ.ก็จะมีการแบ่งงาน เป็นกลุ่มต่างๆไม่ต่างไปจากองค์กรอื่นๆครับองค์กรตำรวจก็เช่นเดียวกันในสภ.เนี่ยจะมีหน่วยงานมีกลุ่มงานหลายส่วนมีกลุ่มงานทั้งป้องกันและปราบปรามซึ่งเราจะคุ้นชินว่ากลุ่มงานนี้จะทำงานตั้งด่านสายตรวจรวมไปถึงตำรวจจราจรด้วยแล้วก็จะมีกลุ่มงานสอบสวนซึ่งเป็นกลุ่มงานที่นั่งอยู่ในออฟฟิศคอยรับแจ้งบันทึกประจำวันอีกกลุ่มงานหนึ่งก็คือกลุ่มงานสืบสวนนะครับในการหาข่าวต่างๆกลุ่มงานสืบสวนกับกลุ่มงานป้องกันและปราบปรามจะต้องมาทำงานร่วมกันแล้วล่ะครับถ้าเกิดว่าในชุมชนในอำเภอนั้นจะมีชุมชน CBTX ในส่วนนี้แหละครับก็เลยทำให้ตำรวจจะต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกันที่จะเข้าหาประชาชนหรือว่าเข้าหาชุมชนเพราะที่ผ่านมาเราอาจจะมีภาพจำว่าเวลาเจอตำรวจก็จะกลัวนะครับชุมชนก็จะกลัวคนเสพก็จะกลัวไม่กล้าให้ความร่วมมือแต่หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องปรับบทบาทตัวเองสร้างความเชื่อใจมากกว่าสร้างภาพกลัวให้กับคนในชุมชนครับ
จริงๆตอนแรกเข้ามาฮะ เข้ามาเขาก็ไม่คุยนะ
ครับ
คือเขาก็รู้ฮะว่าตำรวจกับยาเสพติดเป็นสิ่งที่มันเราต้องปราบปราม แต่พอเราเข้ามา หลายๆครั้งบ่อยๆครั้ง นะครับเขาก็พูดกับเราเหมือนเราเป็น ครอบครัวเขาอะเพราะว่าหนึ่งคือตำรวจที่ลงชุมชนน่ะผมก็ต้องคัด ให้เป็นตำรวจที่เป็นกันเอง หนึ่งเป็นกันเองสองคือเข้าถึงชุมชนและประชาชนคือในส่วนเรื่องการขยายผลเนี่ย เราจะมีทีมงานของฝ่ายสืบสวน ซึ่งจริงๆ เรามีชุดมาประกบอยู่แล้ว นะครับ พอเขาเริ่มเปิดใจ เราก็ค่อยๆถามเขา ในกรณีเขาไปซื้อมาจากไหนแหล่งที่มาของยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราไม่ได้ว่าคาดคั้นหรือต้องการให้เขา เขาเรียกว่าอะไรให้ข้อมูลเราอย่างเต็มที่หรือเปิดเผยความลับอะไรเงี้ยฮะเราแค่ต้องการ แหล่งที่มาเพื่อที่ป้องกันตีกรอบไม่ให้ชุมชนเนี้ย มีคนเสพเพิ่ม นะครับเพื่อเหมือนเป็นวัคซีนให้ชุมชนเขา
จริงๆ ชุมชน CBTX ไม่ได้เพิ่งมาเกิดขึ้นในยุครัฐบาลเศรษฐานะครับ มีมาตั้งแต่ปี 2564 ตั้งแต่มีการแก้ประมวลกฎหมายยาเสพติดผู้เสพคือผู้ป่วยแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งจะมาเป็นนโยบาย 1 ชุมชน 1 CBTX ที่จะดึงชูเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นนกลไกในการแก้ปัญหายาเสพติดในรัฐบาลยุคนี้ชุดนี้เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นคงต้องดูต่อว่าจะ work หรือไม่ work ยังไงในการใช้ ชุมชน CBTX ในการแก้ปัญหายาเสพติดครับ